สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนทำขนมไข่พิมพ์ปลาแบบนี้ค่ะ ขนมไข่สูตรนี้กินแล้วไม่ฝืดคอค่ะ คอไม่แห้ง นุ่มหอมอร่อยค่ะ จะมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทราย ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สามฟอง แล้วตีผสมจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ วันนี้ใช้ตะกร้อมือนะคะ ถ้าใครมีตะ ตะกร้อไฟฟ้าใช้ได้เลยค่ะ ใครมีเครื่องตีก็ยิ่งดีค่ะ แต่วันนี้จะใช้ตะกร้อมือทำให้เพื่อนๆดูว่า ทุกคนสามารถทำได้ ใส่วานิลา ร่อนแป้งเค้ก ผงฟู แป้งข้าวโพด หัวนมผง ร่อนลงไปในอ่างผสมค่ะ ใช้ เอส พี ค่ะ ป้ายที่หัวตะกร้อและตี ให้เข้ากับเนื้อแป้ง ตามด้วยเนยละลายค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว พักแป้ง ยี่สิบ นาทีค่ะ วอร์มเตา พอเตาร้อนแล้วหยอดแป้ง หยอดให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ แล้วใส่ไส้ ไส้อะไรก็ได้ค่ะ เผือกกวน ถั่วกวน หรือว่าฟิลลิ่ง หรือจะไส้เค็มก็ได้ แต่วันนี้เรามีฟิลลิ่งค่ะ มีบลูเบอร์รี่กับช็อกโกแลต ปิดฝาค่ะ กลับด้าน มันกลับด้านไปกลับด้านมาค่ะ ใช้ไฟอ่อนที่สุด เทสโดยการเอาส้อมจิ้มหรือไม้ปลายแหลมจิ้ม ถ้ายังไม่สุกก็จะมีน้ำแป้งออกมาค่ะ ขนมไข่สูตรนี้ไม่ฝืดคอนะคะ นุ่มหอมอร่อยค่ะ สามารถตีด้วยตะกร้อมือแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีพิมพ์น้องปลาแบบนี้ก็สามารถใช้พิมพ์อย่างอื่นได้ค่ะ อบเตาอบได้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ มายืนยันตัวตนค่ะว่าอร่อยจริง